นเดอร์ แวนเดอร์แปรงฟันหน่อยครับ มาดูเด็กคนนี้จะชอบแปรงฟันไหมนะ มาดูเด็กคนนี้จะชอบแปรงฟันไหมนะ แปรงฟันหรือเปล่า ครับ brush นี่เอาแปรงเองเลยเหรอ ให้สะอาดนะลูก อืมดูน้องแปรงฟัน ซัม <laughs> ชอบแปรงฟันนะครับ มานี่มาแม่แม่แปรงให้ แม่แปรงให้เลยอ่ะอ่ะปัก น้องฟันข้างหน้าแปลกประหลาดมากเลยนะทุกคน คือฟันหน้าเกิดขึ้นโผล่ขึ้นมาสองซี่แล้วก็ฟันกรามขึ้นก่อน <laughs> เออหันหน้ามาดีๆ มานี่แปรงให้แปรงให้ อ่าเออตอนนี้เวลาแปดโมงเช้านะครับ อืม เอามานี่แม่แปรงให้ ผมกินข้าวแล้วก็อาบน้ำ แล้วก็มากินนมเสร็จแล้วก็ถึงเวลาแปรงฟัน
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วกับสะใภ้สิงคโปร์นะคะมื้อนี้คุณแม่ก็ดีใจอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าคุณพ่อลางานอยู่บ้านหนึ่งวันนะคะ ก็มีคนช่วยเลี้ยงลูก ช่วยลดความเครียดให้คุณแม่ด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าคุณแม่นะคะ ช่วงนี้จะมีความเครียดเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าวันๆก็อยู่กับลูกสองคน แล้วก็ลูกก็ติดแม่มาก และที่สำคัญไม่ค่อยได้ออกไปไหน ก็เลยอาจจะเป็นความเครียดสะสมที่เราไม่รู้ตัวนะคะ บางทีก็จะมีอารมณ์หงุดหงิดแน่นะคะ ก็มานั่งพิจารณาตัวเองนะคะ ก็คิดว่าช่วงนี้เรามีเราน่าจะเครียด แล้วก็อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดนะคะ โดยไม่มีสาเหตุเลยนะคะ ทำให้รู้สึกว่าสุขภาพจิตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อคุณพ่อบ้านนะคะ อยู่ช่วยเลี้ยงลูก อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยลดความเครียดให้คุณแม่ได้อย่างดีเลยนะคะ อยู่บ้านก็มีประโยชน์นิดนึงนะคะ ก็คือพาลูกอ่านหนังสือสอนหนังสือลูกนะคะ สิ่งที่สะใภ้สิงคโปร์ต้องการเลยนะคะ ในการเลี้ยงลูกก็คือพยายามให้ลูกอยู่กับหนังสือให้ได้มากที่สุด ให้เขานะคะมีสมาธิใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ คุณพ่อบ้านก็เลยต้องโดนคุณแม่บังคับบ่อยๆ ให้พาลูกอ่านหนังสือให้สอนหนังสือลูกนะคะ ดังเช่นวันนี้ก็เช่นกันค่ะ คุณแม่บังคับคุณพ่ออีกแล้วนะคะ
T. Read already. D is for dolphin, duck, dog, deer, and donkey dancing, painting. Dancing.
Dancing ฮะ
Dancing.
Dancing อืม
Dolphin. D is for dolphin, duck, dog, deer, and donkey dancing daintily. H is for hippopotamus, horse, and hamster harvesting the hay. J is for jackdaw, jaguar, and jackal jogging through the jungle. I is for iguana, impala, and ibex eating ice cream in an igloo.
Eat ice cream อ่ะ
P is for pigeon, puma, pelican, panda, and penguin painting pictures.
พาลูกอ่านหนังสือได้ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็แอบหนีจากลูกอีกแล้วจ้า ปล่อยให้ลูกนั่งอ่านหนังสือคนเดียวนะคะ ลูกก็ใจรักค่ะ ถือมาหาแม่เลยนะคะ ขอความช่วยเหลือจากแม่ให้แม่อ่านให้ ตัวเองก็ชี้มือชี้ไม้นะคะ คุณแม่ห้ามหยุดอ่านจนกว่าคุณลูกจะพอใจนะคะ ถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็งานเข้าแม่แน่นอนนะคะ ฉะนั้นแล้วก็อ่านจนกว่าคุณลูกจะพอใจ เกิดเป็นแม่ต้องอดทน
ใครแซนเดอร์เหรอแซนเดอร์กอกอแม่กอกอป๊าป๊าแซนเดอร์อืมป๊าป๊าแซนเดอร์
วันนี้นะคะเป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือคุณพ่อบ้านนะคะ มาช่วยคุณแม่พับผ้าค่ะ เป็นไปได้ยังไงทุกคน ฉันตกใจมากเลยนะเนี่ย ปกติถ้านางลางานอยู่บ้านนะคะ นางจะไปแอบนอนหลับในห้องนะคะ ไม่ก็ไปนั่งเล่นเกมในห้องคนเดียวเงียบๆนะ แต่วันนี้มาแปลกมาช่วยแม่พับผ้าโดยที่ไม่ได้ขอให้ช่วยเลยนะคะ ต้องการอะไรคะคุณผู้ชาย น่าจะเกิดความสงสารภรรยาผู้ตัวน้อยนิดนะคะ เพราะว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าวิ่งหน้าวิ่งหลังนะคะ ทำนู่นทำนี่ทำกับข้าวให้ลูก กวาดบ้านเช็ดบ้านนะคะ และที่สำคัญก็ทำกับข้าวให้คุณสามีกินด้วย เขาเห็นเรายุ่งเขาก็น่าจะมีน้ำใจแหละเนาะ ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกเนาะ พอกก็ไปโรงเรียนก็ไม่มีเพื่อนนะคะ และเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือแม่กับป๊านั่นเอง ก็กวนแม่กวนป๊าให้เต็มที่นะคะ เต็มสตรีมไปเลยลูก ยังไงนี่ก็คือแม่เราอยู่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจลูก เอาให้เต็มที่ไปเลย ถึงแม่จะยุ่งแค่ไหน ลูกก็สามารถกวนแม่ได้ตลอดเวลาเลยลูก เพราะยังไงซะ นี่ก็คือแม่แท้ๆที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่กวนแม่แล้วจะให้ไปกวนใคร ถ้าไปกวนคนอื่นก็คงจะโดนสักป้าบสองป้าบไปแล้ว เสร็จจากงานบ้านสภาพสามีดิฉันทำไมถึงเป็นเช่นนี้ อย่าเพิ่งสู่ขิตนะจ๊ะพ่อจ๋า ลูกยังไม่โตนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ
บอก
ให้พาลูกนอนทำไมคุณพ่ออยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะคะ เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ย กว่าคุณลูกจะเลี้ยงพ่อโตก็คงเหนื่อยน่าดูนะลูก อดทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวพ่อก็โตนะลูกนะ ก็ได้แต่หวังว่าถ้าป๊าป๊าตื่นมาเห็นคลิปนี้จะไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อคุณแม่นะจ๊ะ ขอให้โลกใบนี้ไม่โหดร้ายกับคุณแม่ก็พอนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ